โอ้โห ทีมกู เบอร์สี่เบอร์สี่ เบอร์สี่นายกระโดดใหม่ดิ
ฮะ
เมื่อกี้ทำไมกระโดด ไกลจัง
ไหนเบอร์ไหนบอยเบอร์ไหนอยู่ไหนอะ
เบอร์สองเนี่ยเบอร์สองเนี่ย ทำไมเมื่อกี้นายกระโดดไกลจัง
บักเปล่าผมยังไม่เห็นผมกระโดดไกลตรงไหนเลย
เหรอ
อย่างนี้เหรอ โดดไงวะ
เมื่อกี้ เอาแล้วทีมกู
มากับผมมากับผมอ่ะ
โอเคโอเค
เบอร์สองมากับผมนะเดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วงเดี๋ยวเดี๋ยวมันคนมีมามา
มา
ขึ้นรถก่อน
ได้ได้
คุณเห็นผมกระโดดไกลตรงไหนวะ มันบั๊กเปล่าวะ
ต้องแต่เกมบั๊กต้องแต่เกมบั๊ก
คุณเจอโปรเยอะเปล่า
คือผมตาฝาดไปมันก็ไม่รู้
ผมก็โดดปกตินะ อยู่ไหนอะคุณอยู่ไหนแล้วเนี่ย
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
คือรถ
โอเค <laughs> เฮ้ย มันขับทะลุได้ด้วยเหรอ โอเค โอ้โห
อ้าวหมดตี้แล้วเหรอ
รถแรงจัง
อ้าวหมดตี้แล้วเหรอวะ
หมดแล้วเหรอ
อ้าวหมดแล้วสี่คนอ้าวนอนเป็นศพเลยเก็บของไว้กันนะ งงเลย
เค อย่างนี้ก็มี ขอปืนหน่อยนะ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวมารับเดี๋ยวมารับ
รับทราบรับทราบ ไม่ต้องเก็บเยอะมั่งของเนี่ย
โอ้เอ้า
อุ้ย
มันขึ้นมาจากใต้ดินนี้เมื่อกี้มุดดินมา
ฮะ
มองไม่เห็นโทษที
รถมันแรงเกินนะ
ใครจะสู้กูได้มันเนี่ยแม่ง น่าเบื่อกว่าที่หนึ่งเลย
อีกแล้วเลย ที่หนึ่งมากี่รอบแล้วเนี่ย
โอ้เล่นมาร้อยดีก็ กี่รอบดีอะ
โอเค
ร้อยรอบดีไหม
โอ้โห หายา
ไปรอบนี้อีกปะ
หายาแป๊บ
มากับผมเนี่ยคุณไม่ต้องแบบพกยาพกอะไรไม่เจ็บตัวเลยอะ คืออยู่เฉยๆก็วูบได้อะไรอย่างเงี้ย นะ
ของจริง <laughs> โหดจังวะ
เปลืองเปลืองเกมนี้เก็บเปลืองมาเสียเวลา
ไปไปก็ไป <laughs>
หนูข้างหน้าไปอีกเนี่ยเตรียมรับมือกัน
ได้ได้
เมืองนี้แม่งหนีหางจุกตูดไปเลยเมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย
วิวสวยดีเหมือนกันนะเนี่ย ข้างบนนี้ก็วิวสวยดีเหมือนกันนะเนี่ย
เออ ฮะ
ข้างบนนี้ก็วิวสวยดีเหมือนกันนะเนี่ย
หน่วยเจอแล้วเจอแล้วคนเดียวเนี่ย
โอ้โห
ยานกำลังพุ่งไปหา
<laughs> เอาจริงๆอะไรวะเนี่ย
ยิงดิยิงยิง ยิง ยิงดิยิงดิ ยิงมันยิงมันยิงมัน ยิงยางมันยิงยาง
<laughs> โอ้ยอยากชอบเลย <laughs>
เอาตายแล้วเหรอ
วูบวูบ ไอ้เท่ แล้วในตัวไม่มีของอะไรนะ จะจะออกจากบ้านนี้ได้ไหมเนี่ย โอ้โหก็จะออกได้
ไม่ชนไม่ตายแม่งแปลกว่ะ
อยู่ในบ้านเหรอ
ไปยิงให้หน่อยชั้นสองอะ ลงมายิงยิงให้หน่อยชั้นสอง
ได้ได้ได้
เอาตายแล้วตายแล้วมามา
อ้าว
ปึ๊บยานพร้อมรบครับผมเหลือกี่คนเนี่ย ปึ๊บ
โอเค
เบอร์สองปั๊มยางก่อนก็ได้
เฮ้ยเรือขึ้นบกได้ด้วย
ขี่ช้าๆไปก่อน
โอ้โห
ขี่ช้าๆก่อนช้าๆ เจอศัตรูค่อยพุ่ง
เอาว่ะเจ็ตสกีบนบกก็มาว่ะ อย่างสุดอย่างสุด
โอ้ยเจอข้างหน้าแล้วต้องขี่ช้าๆไป
จัดไป
อุ้ยใกล้ๆพุ่งเลยดีกว่า
จัดไปเลย
งงดิมึงงง หอคอย เอ้าเอ้าล่วงหน้าต่างเอ้า เป็นไรอ่ะ เฮ้ยข้างหน้ามี ข้างหน้ามีข้างหน้ามี
โอเคโอเคโอเค
ยิงแม่งนะเฮ้ยมึงหยุดยกมือยกมือเลยยกมือเลย อย่าวุอย่าบูบบูบบอกว่าเดี๋ยวบูบยกมือยกมือ
กูยิงอะไรเนี่ย
บูบนะ ตายตายเก็บศพกัน
โอ้ยไป
ตายแล้วตายแล้ว
<laughs> ไม่งื้อ
มันสู้มันยิง
เอานี่ไง
เดี๋ยวผมไปเอารถแป๊บนึงนะรอแป๊บนึง
โอเคโอเค ก็ไปด้วยกันก็ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่างสุดอย่างสุดโอ้โหอย่างสุดบอกเลยอย่างสุด
เจอตีหนึ่งฝั่งนู้น
เออเออ ตายเหรอยังยังไม่ตายยังอยู่ งงงงงง
อ่าฮะตัวหนึ่งอยู่ในบ้าน
หนีเข้าบ้านมันหนีเข้าบ้าน
ตายแล้ว
<laughs> อย่างสุดอย่างสุด ยอมเถอะ อย่าขัดขืนเลย ยอมเถอะอย่าขัดขืนเลย
ยอมเถอะยอมเถอะอย่าขัดขืนเดี๋ยวมึงล่วงนะ
<laughs> เฮ้ย
จอดจอดปล่อยให้จอดไง
รีบไปไหนคุยกันก่อนดิเฮ้ย
จอดจอด นี่ยิงแม่งเลย
<laughs>
ยอมจอดเลยนะ
ดื้อทำไมเราดื้ออย่างเงี้ยพูดไม่ฟัง ควันเหรอเก็บมาหน่อย
ไป let's go
โอเค
ที่หนึ่งน้องมาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเจอตีหนึ่งข้างหน้าโอ้โห เดี๋ยวบูบเดี๋ยวบูบ
จัดไป
ไปคันนู้นดีกว่า
<laughs> ชาร์จชาร์จชาร์จเออ
เล็งเป้าหมายพุ่งตรง
อุ้ย นี่เหรออ้าว
เป้าหมายตายแล้ว
รับทราบ พาม
เป้าหมายดิ้นเป้าหมายดิ้น
<laughs>
ขี่ทำไมรถกระบะอัดแม่งกำแพงอ่ะ
ยอมเถอะ
ปิวไปดิปิวไปดิปิวไปดิ
เฮ้ยยอมเถอะ อย่าขัดขืนเลย
ปิวไปดิปิวไปดิปิวไปดิ
<laughs>
เอาไอ้เหี้ย ตายเฉย ตายเฉย
แม่งเอ้ยกูไปต่อไม่เป็นเลย
จะเอาใช่ไหมเบอร์หนึ่งมึงจะเอาใช่ไหม
ฮะ
มึงจะเอาใช่ไหม มึงเอานะ มึงจะเอาใช่ไหม มาวัดกันเลยมา
อะไรอะไรเอาอะไร
มึงยิงกูหาพ่อมึงดิ
ยิงเหี้ยอะไรกูยังไม่ยิงเลยมึงบ้าเปล่า
กูรู้เป็นมึงไอ้เหี้ยมึงใช้คา
กูยังไม่ได้ยิง
ใจเย็น
มึงหลอนอะไรเนี่ย
ใจเย็นเพื่อนใจเย็น ไม่ใช่หนูนะหนูไม่ได้ใช้ขา
สองรอบแล้ว
กูใช้คาแต่กูไม่ได้ยิงกูยังไม่ยิงใครเลยมึงบ้าปะเนี่ย ใครยิงมึง
รู้นะใครใช้คา
กูเนี่ยนะใช้คาแต่กูไม่ได้ยิงมึงเบอร์สาม
ใจเย็นใจเย็น
สองรอบแล้ว หนึ่งในพวกมึงสามคนแหละยิงกูเนี่ย
ไม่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 ใช่กูคนหนึ่งอะ แต่กูก็ใช้คาแต่กูไม่ได้ยิงมึงกูอยู่บนยอดเขาเนี่ยกูดูอยู่มีคนมาเปล่า
กูรู้นะมึง ก็รู้เก็บเสียงด้วยเดี๋ยวก็รู้
ไอ้กูไม่มีเก็บเสียงจะฟังเสียงปืนกูไหมล่ะ
ไปเบอร์สี่เราไปกันสองคนครับ
ปาร์ตี้นี้แตกแล้วเว้ย <laughs>
เบอร์สี่เราหนี
ก่อนนะ
เหมือนอยู่ข้างหน้ากูนี่
โกดังโกดังโกดัง
ใช่อยู่ข้างหน้ากูเลย
ฆ่ามันเบอร์หนึ่งฆ่ามันมันทำให้คนในทีมเข้าใจผิดฆ่ามัน
เฮ้ยมันไม่ได้มีตัวเดียวว่ะ มันมีอีก
มันอยู่โกดังปะ
ใช่ใช่มันชุบมันอยู่
ชนเลยเหรอเบอร์สี่ชนเลยเหรอ นะ
น็อกสองน็อกสอง
ไปดิชนแม่งเลยไป
น็อกสองแล้วแต่ว่ามันต้องมีอีก
เคยกลัวเลย
เจอแล้วเจออีกตัวนึงแล้วมันกำลังวิ่งลงไปชุบเพื่อนอยู่
ทิมขวาทิมขวาไป
อยู่โกดังนะอยู่โกดัง อยู่โกดังข้างล่างข้างล่างเห็นปะเห็นปะคนอีกคนนึงมาลงมาชุบเพื่อนอ่ะรอจังหวะมันชุบก่อนค่อยยิง
ผมอ้อมอ้อมไปอ้อมไป
อุ้ยพลาด ไม่แตก ตายตายหมดตายหมดตายหมด
สวย
กูบอกแล้วกูไม่ได้ยิงมึง
มันไม่ใช่สองตัวนี้กูรู้อยู่ตั้งนานแล้ว
เอ้ยเหลือสองคนเองนี่หวะ
จอดรถอยู่ใช่ป่ะรถสีขาว
กูเลย
เอ้า เอ้า what เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะ
สรุปเมื่อกี้ผมยิงเองอ่ะ
โอ้โหไอเวน กูเลยเป็นผู้ต้องสงสัยเฉยเลย
<laughs>